Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your body. I wanna be your music.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกน้อยดัมซิ่งสมอเงิน จากสีเหลืองจะเป็นสีขาวแล้วโอ้ฝุ่นเยอะ คุณปูตักไป อีกสักหน่อยก็ได้เลิกงานละ อู้ทำไมคุณปูเร็วขึ้นจังอะ อย่าว่านะเร่งเครื่องสุดอะ อู้เร็วมาก ไปไป นะ ดูคุณปู่อีกสักหน่อย มันบ่มีรถหน้าแล้วนายเอ้ย ไปลงก่อนก็ได้แค่นะ คนขับจ้างคนหมู่บ้านไหนมาเนี่ย โลโก้แคท ดู ตรงนู้นก็สายดันเนาะ น่าจะเลิกงานแล้วมั้งนี่ เปลี่ยนล้อนำมาใหม่สีเหลืองอร่ามเลยกับ แคเรีย2ตัวเปลี่ยน โอ้รถสภาพเก่าๆก็ ถือว่าใช้ดีอยู่คันนี้ ยักษ์ใหญ่แคท 320 V1 อยู่ที่จังหวัดสกลนครก็ ช่วงนี้ก็หนาวแล้วนะครับผมก็ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยครับผม หนูก็ทุกวันนี้ก็เรียนตามปกติเหมือนเดิมครับผมบางครั้งก็ เรียนชดเชยวันศุกร์วันเสาร์ครับผม ลุง ไปรีบเทดิน รถเขารอเนี่ยลุงไป โอ้แรงเยอะมาก แถมเร็วด้วย โอ้โอ้โอ้ โอ้เสียงแต่ ใครไปติดตั้งแต่ไม้ ดังโคตรเด้อแต่ก็ได้ ชอบอะไรคันนี้เร็วมาก สวิงเร็วสุดยอด วิ่ง3คันเทอยู่ใกล้ๆนี้ครับผม เทอยู่ใกล้ๆนี่แหละ หน้างานก็ แค่เนี้ยหน้างาน ใกล้มาก โอ้ เร็วมาก ใช้ดีใช้ดีทนมากรุ่นนี้ ทนจริงๆ ไปไป เออ เสียงแตรก็ได้ ร็อกกี้บ้าพลัง เดี๋ยวต้องรอรถมาครับผม สติ๊กเกอร์โลโก้แคท รู้ว่ารุ่นใหม่ ดูทีมงาน นู่นก็ซ่อมรถ นี่ก็รถไถเสี่ยโป้ง โอ้โห มองเลยแม่หัวหน้าเอ้ย โอ้ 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 แรงเยอะจริงๆ สุดยอด ตักแต่ละทีนี่อุ้มเลยครับผม ดินไม่เปียกแต่อุ้มได้ ดู โอ้ อุ้มอย่างเดียว คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เอกด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ